สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องขนมวุ้น Channel เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ ตามที่ได้สัญญากันไว้เนาะว่าถ้าแก้วมังกรสุกเมื่อไหร่ขนมวุ้นจะมาทำคลิปวุ้นแก้วมังกรให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้ขนมวุ้นก็ได้เตรียมแก้วมังกรหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเนาะ เพื่อที่จะมาทำวุ้นแก้วมังกรนะคะ แล้วก็วันนี้ขนมวุ้นก็จะทำวุ้นแก้วมังกรแล้วก็วุ้นนมเย็นนะคะ ขนมวุ้นก็ซื้อแบบสำเร็จมาเนาะเพราะว่ามันขวดละ10 บาทนะคะ แต่ถ้าเราไปซื้อเป็นน้ำเฮลูบอยก็จะประมาณ60 กว่าบาทนะ ราคาค่อนข้างแพงมากเลยนะคะทุกคน ไม่เสียเวลาเนาะเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็ไป ตั้งไฟกันก่อน อันนี้ก็เป็นการทำวุ้นครั้งแรกในรอบหลายปีของขนมวุ้นนะคะ เดี๋ยว ขนมวุ้นจะเอาแก้วมังกรลงไปนิดนึงก่อนเนาะ เพราะว่า อยากจะให้ได้สีเป็นออกแบบ ชมพูนิดๆก่อนนะคะ ขนมวุ้นไม่มีน้ำตาล ทราย ขาวเนาะ ก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงแทนนะคะ ส่วนปริมาณก็ เดาเอาเนาะ ใครชอบหวานก็ ใส่หวานหน่อยเนาะ แล้วก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือแก้วมังกรที่ขนมวุ้นเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวจะเรียงใส่ ตัวนี้เนาะ ขนมวุ้นก็จะเอาตัวแก้วมังกรนะคะ ใส่ในตัวนี้นะคะ โอเค นี่ก็คือแก้วมังกรที่ขนมวุ้นเตรียมไว้เพื่อจะใส่วุ้นนะคะ หรือว่าใครที่มีแก้วก็สามารถใช้แก้วได้นะคะ เดี๋ยวขนมวุ้นจะแบ่งใส่แก้วด้วยเนาะ นี่ก็คือแก้วที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะ เอาใส่เนาะ แบบนี้ แล้วเราก็ รอให้ผงวุ้นเย็นตัวนิดนึงเนาะ แล้วค่อยจะเอาใส่นะคะ ระหว่างที่เรารอตัววุ้นของแก้วมังกรมัน เย็นลงสักพักขนมวุ้นก็จะมาทำตัวนมเย็นกันนะคะ ตัวนมเย็นก็จะทำคล้ายๆกับตัวแก้วมังกรนะคะ ก็คือ ตั้งไฟใส่น้ำเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ผงวุ้นนะคะ ไว้นะคะ ก็ใส่ผงวุ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปก็คนให้ผงวุ้นละลายนะคะ ก็ระหว่างที่เรารอวุ้นนมเย็นของเรามันเย็นตัวลงนะคะ ตอนนี้วุ้นแก้วมังกรก็เย็นพอดีแล้วเนาะ เราก็ตัก ค่อยๆตักใส่นะคะทุกคน ขนมวุ้นก็จะใส่ให้เต็ม ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ครัวของขนมวุ้นค่อนข้างที่จะมืดนะคะ ก็เลยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีใส่แก้วตัวนี้เนาะ รอให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะทุกคน นะคะ มันอาจจะมืดๆเนาะ มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเซ็ตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วขนมวุ้นจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเอาไปแช่ในตู้เย็นก่อนนะคะ ของเราจะ เริ่มเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวขนมวุ้นจะมา ใส่ถาดเนาะ นมเย็นขนมวุ้นจะใส่ถาดตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้น้องเซตตัวก่อนเนาะ ระหว่างนั้นขนมวุ้นก็จะทำตัวนมสดตัวนี้นะคะ รอให้น้องเย็นเนาะ นี่นะคะ ก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> เมื่อกี้ขนมวุ้นก็ได้วิ่งออกไปดูหนูโฟกัสเนาะ หนูโฟกัสแกนอนอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน <sighs> เดี๋ยวเราไปดูวุ้นนมเย็นก่อนเนาะว่าเซ็ตตัวหรือยังนะคะ อันนี้คือวุ้นนมเย็นของเรานะคะทุกคน น้องเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ <laughs> ดึงดึงดึงเลย ตอนนี้ขนมวุ้นก็รอเวลาเนาะ รอเวลาให้ตัววุ้นแก้วมังกรแล้วก็วุ้นนมเย็นเซ็ตตัวก่อนนะคะทุกคน ถึงจะมาใส่ตัววุ้นนมสดเนาะ ก็รอประมาณนมเย็นรอให้น้องเซ็ตตัวอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ให้น้องพอแข็งๆก่อนเนาะ ให้ตัววุ้นนมเย็นได้แข็งตัวนิดนึงก่อน แล้วเราค่อยใส่ตัววุ้นนมสดนะคะ ส่วนตัววุ้นแก้วมังกรขนมวุ้นจะทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ประมาณ 15-30 นาทีเนาะ ให้น้องแบบเด้งดึงเด้งดึงก่อนนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นการทำวุ้น หลังจากที่ขนมวุ้นไม่ได้ทำมานานมากแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงเหมือนกันเนาะ ยังไม่เคยทำวุ้นที่เป็นวุ้นผลไม้เลยนะคะ ส่วนมากทำวุ้นก็จะเป็นวุ้นนมเย็น วุ้นที่แบบทำง่ายๆทำกับเพื่อนเนาะ วุ้นมะพร้าวอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะทุกคน อันนี้ก็คือนมที่ขนมวุ้นทำเมื่อกี้เนาะ เวลาใส่ชั้นนะคะ ก็พยายามเบาๆมือเนาะ ก็ชิดข้างไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ขนมวุ้นก็ได้เทออกมาจากพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นตากินแฮงพี่น้อง
กับ เวียดนามน้ำนี่ของเดินไหน
เป็นตามรูปทรงที่เฮ็ดไว้เลยเนาะ <laughs> หนูโฟกัสหนูโฟกัสหนูโฟกัสเพิ่นก็อยากกินน่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเบิ่งติล่ะ เดี๋ยวขนมวุ้นจะไปหั่นไว้ให้เพิ่นเนาะ อร่อยไหมคะ
โอเคเจ๊
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
จุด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 
<laughs> ตอนนี้ภารกิจการทำวุ้นแก้วมังกรแล้วก็วุ้นนมเย็นของขนมวุ้นก็ถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ โอเคโอเคแป๊บนึงนะคะ คลิปนี้ขนมวุ้นคงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อให้ช่องของขนมวุ้นนั้นมีรายได้นะคะ ตอนนี้ต้องขอตัวไปดูแลหนูโฟกัสก่อนนะคะ พอดีว่าแกไม่ค่อยสบายเนาะก็เลยจะงอแงหนักเป็นพิเศษนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย โฟกัสมาบ๊ายบายกล้องเร็วบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายมือ เอามือดิ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะก่อนคนเก่ง <laughs> น้ำมูกไหล บ๊ายบาย ตอนนี้คลิปการทำวุ้น มึงดิล่ะ มึงดิล่ะ มึงก็โอ้ โอเค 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 ไปนอนกันนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไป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 นอน